สวัสดีครับ วันนี้เรามากินจุกันครับมากินจุ เริ่มเลยครับ ซอยจุครับ
นั่งกินจุ
ตามด้วย ปลายหนึ่งขวด แล้วก็กุ้งนะครับเด้อมาแซ่บๆกันกับบ่าวเฒ่าโอ้ยไม่ใช่ผิดแล้ว น้ำพริกแจ่วครับ แซ่บๆครับ ต้มไก่แบบนี้ เอาเลยลุย ขึ้นครับ นี่ครับ ม่วนคำใหญ่ๆครับ มันบ่ใหญ่ คำใหญ่ๆครับ นี่อันนี้อาที่ออกขมๆครับอันนี้บ่ขมคำใด นี่คำใหญ่ๆครับเด้อ
ตั้งกล้องไลฟ์สดกินจู้ตับ
ครับ
เนื้อ
กินจุตับครับ
อันนั้นบ้าวข้าวอันนี้บ้าวแขน
ได้ครับ
เออ
อันนั้นบ้าวข้าวอันนี้บ้าวแขน
อืม
แซ่บครับแซ่บครับครับ
อืม
เนี่ยเอาแซ่บอำลำอำลำอยู่ กุ้งแบบนี้ครับ นั่น กินช่วงท้ายปีเก่าได้ไหมครับ30 โลครับ ไปซื้อเขาผมบอกว่าซื้อไปขายทีบอกซื้อมากินนี่แหละ
รักกูหลงกูรักกูหลงกู
กระเทียมกับเนี้ย แซ่บ มาแซ่บครับจุ ปลาขี้ริ้วครับปลาขี้ริ้ว ปลาขี้ริ้วเด้อ ทำยังไง แล้วเราตอนแรกว่าที่ขมมันนึงบอกขมตั้มกันเลยมาเดี๋ยว แซ่บครับ
ว่าไม่ค่อยมีใครอยากจะได้ทองเลย จากไม่มีของขวัญตอนนี้ทองเต็มแล้ว
ต้มไก่ก็มีครับต้มไก่ เยี่ยม
ครับ โอ้ยหาเรื่องเล่น โอ้ย